เนี่ย หูมันเนี่ย ตรงที่เราเปลี่ยนบ่จออ่ะ มันเข้าไปในโขดหินนี่ นี่หลังที่สองนะครับ นี่สองหลังนี่แหละมัน เพราะว่าเห็นหูสองหูนะครับ เข้าไปในเนี่ยกดออกมาใหม่ๆเป็นเปลี่ยนนี่เลยเนี่ย มาครับพี่น้อง นี่ที่พามาดักหนูนะครับ สดๆใหม่ๆเลย มาเบิ่งน้ำกันครับผม เนี่ย หูมันเนี่ย ตรงที่เราเปลี่ยนบ่จออ่ะ มันเข้าไปในโขดหินนี่ หูหนูเตะจักหนูหยัง แต่ห้อยใหม่ๆอยู่นี่ นายเป็นหนูใหญ่เหรอครับหนูพุก คิดว่านะครับ นี่ครับ แต่ว่าใส่ ข้าวโพดนะครับข้าวโพดอ่อนนะครับ มาดักนะครับเอาไว้ปากหูเลยนะ นี่หูมันเข้าไปนี่เปลี่ยนเป็นเปลี่ยนนะครับ มีตัวแน่นอนแต่ที่ถือบัวเท่านั้นแหละ มีอยู่สองหลังครับอันนี้เอามาสองหลัง นะครับอันนี้หลังแรกนะครับเดี๋ยวพาไปรุ่นไปเบื้องหลังต่อไป นี่หลังที่สองนะครับ นี่สองหลังนี่แหละมัน เพราะว่าเห็นหูสองหูนะครับ เข้าไปในเนี่ยกดออกมาใหม่ๆเป็นเปลี่ยนนี่เลยเนี่ย เปียกๆอยู่เลย นะครับ ห้อยขูดออกมาเปียกๆอยู่เลยนี่ อาจจะเป็นหูเดียวกันนะครับแต่ว่าไหนเป็นหนูคั่วเลยบ่ เพราะมันขุดเข้าไปในใต้หินเนี่ย นะครับ อาจที่รุ่นๆนี่ครับอาจที่บ่ตัวใหญ่ เอาไว้นี่แหละ มันต้องกินละผมว่า มาลุ้นกันครับมื้ออื่น โอเคครับสองหลังเสร็จเรียบร้อย มื้ออื่นมาลุ้นกันครับผมหมานบ่ สวัสดีครับ